คุณเป็นธรรมตอบคำถาม ตอนการชำระค่าธรรมเนียมศาลและการขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล สวัสดีค่ะคุณเป็นธรรม ดิฉันอยากทราบว่าการฟ้องคดีปกครองเนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลไหมคะ
การฟ้องคดีปกครองโดยทั่วไปไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลครับ ยกเว้นถ้าเป็นการฟ้องคดีละเมิดที่ผู้ฟ้องคดีเรียกร้องค่าเสียหายและคดีเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลตามที่กฎหมายกำหนดครับค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยจะต้องจ่ายในวันที่ยื่นคำฟ้องเลยนะครับ
แล้วค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยคิดยังไงอะคะ
ปัจจุบันคิดในอัตราร้อยละสองของทุนทรัพย์แต่ไม่เกิน สองแสน บาทสำหรับทุนทรัพย์ที่ไม่เกินห้าสิบล้านบาทครับทุนทรัพย์ส่วนที่เกินห้าสิบล้านบาทคิดในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของทุนทรัพย์ครับ
สมมุติว่าดิฉันจะฟ้องคดีเพื่อขอให้ศาลสั่งให้หน่วยงานราชการชดใช้เงินให้ดิฉันหนึ่งล้านบาท ดิฉันก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมในอัตราร้อยละสองของหนึ่งล้านบาทก็คือ สองหมื่น บาทใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับแต่ค่าธรรมเนียมในส่วนนี้ถ้าผู้ฟ้องชนะคดีศาลจะสั่งคืนค่าธรรมเนียมให้ทั้งหมดหรือบางส่วนตามส่วนแห่งการชนะคดีด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าคุณฟ้องเรียกค่าเสียหายจำนวนหนึ่งล้านบาทและเมื่อศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าความเสียหายของคุณควรจะได้รับการชดใช้ในวงเงินหนึ่งล้านบาทตามที่ขอมาคุณก็จะได้ค่าธรรมเนียมที่ชำระมาตั้งแต่ตอนแรกคืนไปทั้งหมด แต่ถ้าศาลเห็นว่าคุณควรจะได้รับการชดใช้แค่ ห้าแสน บาทคือครึ่งหนึ่งคุณก็จะได้ค่าธรรมเนียมศาลคืนไปตามส่วนของการชนะคดีซึ่งก็คือ หนึ่งหมื่น บาทครับ
เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ที่กฎหมายต้องกำหนดแบบนี้ก็เพื่อให้การฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นไปอย่างมีเหตุผลนะครับ นั่นคือผู้ฟ้องคดีจะได้ฟ้องให้ชดใช้ค่าเสียหายในมูลค่าตามที่ตนเสียหายจริงๆไม่ใช่เรียกค่าเสียหายให้สูงไว้ก่อนเพราะยิ่งเรียกค่าเสียหายสูงก็ต้องยิ่งเสียค่าธรรมเนียมศาลมากขึ้นตามไปด้วยไงล่ะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราไม่มีเงินจ่ายค่าธรรมเนียมศาลเราก็ไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายเลยนะสิคะ
ไม่หรอกครับไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงศาลให้ความยุติธรรมเท่ากันเสมอครับ ถ้าผู้ฟ้องคดีไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมศาลก็ขอยกเว้นได้ครับศาลก็จะพิจารณาว่าสมควรยกเว้นให้หรือไม่อาจจะยกเว้นทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้นะครับ
ดีจังเลยค่ะ